เสื้อผ้าคอเหลืองคอดำดูดิครับเกิดจากคราบไขมันคราบขี้เหงื่อขี้ไคลติดที่คอเสื้อแบบนี้เราจะนำออกได้อย่างไรครับแล้วก็ที่จักแร้นะครับเวลาเราใส่ไปแล้วส่วนมากจักแร้จะเหลืองแบบนี้ครับเพราะว่าเกิดจากคราบเหงื่อไคลและคราบไขมันที่ออกจากตัวเราเราจะมีวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆและในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มาแนะนำแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้เราจะมาแก้ไขกันเลยครับคราบเหงื่อไคลคราบไขมันที่ติดตามคอเสื้อของเราและที่จักแร้สีเหลืองสีดำแบบนี้ออกแบบง่ายๆตามมาดูกันเลยครับ เราเตรียมถ้วยหรือภาชนะมาเลยครับแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับ ใส่ไปเพียงนิดหน่อยครับ แล้วจะมาใช้ตัวนี้นะครับเป็นน้ำส้มสายชู เราจะใช้น้ำส้มสายชูประมาณนิดหน่อยครับประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวนี้เลยครับเป็นน้ำยาซักผ้าขาวใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับยี่ห้อนี้ยี่ห้อไฮเตอร์ครับ เราใส่ไปสามช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ เสร็จแล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ เดี๋ยวเรามากำจัดคราบเหงื่อไคลคราบสีเหลืองๆคราบสีดำที่คอเสื้อของเราและที่จักแร้นะครับ เราจะมากำจัดคราบสีเหลืองๆคราบสีดำๆที่คอเสื้อและที่จักแร้นะครับของเสื้อผ้าของเรานะครับเราใช้วิธีแบบง่ายๆเลยครับ เมื่อเราทำน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้แปรงนี่ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับใช้แปรง นี่ครับทาลงไปที่คอเสื้อของเราแบบนี้เลยครับ ทาน้ำยาลงไปเลยครับ ครับเราปล่อยไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะขัดออกกันครับ ผมจะสาธิตสองที่เลยนะครับที่คอเสื้อแบบนี้และที่จักแร้ของเสื้อเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาทาที่จักแร้เลยครับ เห็นไหมครับคราบสีเหลืองๆเป็นคราบเหงื่อนะครับและก็คราบไขมันคราบขี้ไคลนะครับ ทาลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับเราจะกลับมาดูและมาขัดด้วยแปรงสีฟันเก่าๆแบบนี้เลยครับ เรากลับมาดูกันเลยครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาขัดกันเลยครับ เราทาน้ำยาลงไปอีกนิดหน่อยครับ เพื่อกำจัดคราบสีเหลืองๆนะครับคราบสีดำๆที่คอเสื้อไม่ว่าจะเป็นคราบไขมันหรือคราบเหงื่อไคลนะครับเราใช้วิธีนี้เลยครับ เราขัดด้วยแปรงสีฟันนะครับเก่าๆนี่ครับขัดเลยครับ ไม่ต้องขัดแรงนะครับก็แค่ขัดเบาๆแบบนี้ครับ คราบไขมันคราบสีเหลืองคราบสีดำๆที่คอเสื้อของเรานะครับออกแน่นอนครับ ไม่ต้องขัดแรงนะครับเพราะว่าคอเสื้อของเราก็จะเสียหายนะครับ เราใช้แปรงแบบนี้แล้วก็รักษาคอเสื้อของเราให้ใช้ได้นานๆครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาขัดที่จักรแล้ครับ เห็นไหมครับจักรแล้หายไปหมดเลยครับคราบสีดำๆคราบสีเหลืองเห็นไหมครับ เดี๋ยวข้างนี้อีกข้างนึงครับจักรแล้ นี่ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็นำมาซักในน้ำผงซักฟอกเลยครับ เดี๋ยวดูความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าผ้าแบบนี้นะครับ ซักด้วยน้ำยาที่เราผสมขึ้นเองนะครับมีน้ำเปล่ามี ไฮเตอร์นะครับหรือว่าน้ำยาซักผ้าขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับคราบสีดำๆคราบสีเหลืองจะออกไปหรือเปล่านะครับดูดิครับ ขยี้เลยครับ ตรงนี้ตรงจักรแล้ครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็บิดแล้วก็มาซักในน้ำเปล่าอีกรอบนึงครับ ดูดิครับ คราบสีดำๆคราบสีเหลืองที่คอเสื้อหายไปเกือบหมดเลยเห็นไหมครับ แสดงว่าใช้ได้ดีเลยครับสำหรับสูตรนี้ครับเดี๋ยวดูที่จักรแล้ครับ เห็นไหมครับที่จักรแล้ตรงนี้นะครับไม่มีหลงเหลืออยู่เลยสำหรับคราบสีเหลืองนะครับและดูอีกข้างนึงครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับเห็นไหมครับคราบสีเหลืองไม่มีหลงเหลือและคราบสีดำคราบเจือเหงื่อใครคราบจากคราบไขมันนะครับไม่มีหลงเหลืออยู่เลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับเสื้อผ้าของเราจะได้ใช้ได้อีกยาวนานเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม คราบสีเหลืองคราบเหงื่อไคลคราบไขมันต่างๆออกไปได้แบบง่ายดายด้วยสูตรนี้เลยครับ